ถุงพลาสติกกันสนิมและอุปกรณ์โลหะ ถุงพลาสติกกันสนิม คือถุงพลาสติกที่ผลิตจากเม็ดพลาสติกกันสนิมนำเข้าจากต่างประเทศ โดยในถุงพลาสติกจะมีการผสมสารที่เรียกว่าสาร VCI โดยโมเลกุลของสาร VCI จะมีไอระเหยออกมาจากถุงพลาสติก ทำหน้าที่เหมือนเป็นชั้นฟิล์ม เคลือบไว้ช่วยป้องกันความชื้น ออกซิเจนทำปฏิกิริยากับผิวโลหะ หรือต้นเหตุของการเกิดสนิมแดงเหล็ก คราบสนิมเขียว ทองแดง หรือคราบเกลือต่างๆ ส่วนการใช้งานถุงพลาสติกกันสนิม หลังจากที่ทำความสะอาดอุปกรณ์โลหะ ให้ปราศจากสาเหตุ หรือบ่อเกิดสนิม จากนั้นนำอุปกรณ์โลหะใส่ลงไปในถุงพลาสติกกันสนิม และทำการปิดปากถุงให้สนิท อาจปิดด้วยสก็อตเทปใส หรือพับแล้วใช้น้ำหนักอุปกรณ์โลหะทับลงไปได้ค่ะ เพียงเท่านี้อุปกรณ์โลหะของลูกค้าก็จะปลอดภัยห่างไกลสนิมแล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจพลาสติกกันสนิม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ